สวัสดีครับพี่น้องครับ พอดีมื้อนี้นะครับหมูหัน อ่ากลับบ้านครับพี่น้องแล้วก็มีแฟนคลับหมูหันบอกว่าอยากเห็นควายหมูหันครับพี่น้องนะครับพอดีหมูหันซื้อมาใหม่นะครับ อีกสามตัวครับตอนนี้หมูหันมีควายทั้งหมดเจ็ดตัวครับพี่น้องนะครับที่นี่นะครับก็เลย เสียพี่น้องมาเบิ่งว่าควายหมูหันแต่ละตัวเป็นจั่งใดครับพี่น้องนะครับ มีสามตัววันซื้อให้ในจ่ายเงินเพิ่นอยู่ครับพี่น้องเพิ่นนัดให้จ่ายเงินวันเสาร์นี้ครับ อ่าหมูหันก็สิไปจ่ายตังค์เพิ่นวันเสาร์นี้ครับพี่น้องอีกประมาณสามหมื่นกว่าบาทครับพี่น้องก็ติดเพิ่นติดหนี้เพิ่นไว้นะครับเพิ่นก็บอกว่า อ่าเพิ่นเชื่อใจหมูหันบอกว่าเป็นคนสาธารณะแล้วนะครับเพิ่นสิบ่โกงครับกะวันเสาร์นี้ถึงก็เป็นเพิ่นอีกประมาณสามหมื่นกว่าบาทพี่น้องก็เบิ่งโต ควายกันว่าสิโตจังไดครับพี่น้อง น้องครับอันนี้คืออ่าบรรยากาศนะครับพอดีตะกี้หม่องนี้เป็นป่าหญ้าหวานของหมูหันครับพี่น้องบัดนี้หมูหันก็เลยอ่าปล่อยให้ควายนะครับ กินเลยครับเพราะว่าอ่าแม่นจงไว้มันก็บ่มันก็นั่นนะครับหมูหันว่าสิจงปลูกหญ้าหวานแค่แปลงเดียวครับแล้วก็สิเป็นต่อไปสิเป็นแปลงแทะเล็มครับพี่น้องนะครับ พอดีฝนตกแล้วแบบนี้มันอ่าควายหมูหันก็ได้ไปเล่นตมครับเดี๋ยวผมไปเบิ่งแต่ละตัวนี่บ่ต้องห่วงครับมีตัวอ้วนๆครับอันนี้นะครับ อันนี้คืออ่าค่ำครับ ตัวนี้คืออีค่ำพี่น้องที่หมูหันอ่าเคยให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วนะครับ ตัวบักใหญ่อ้วนครับ กกหางใหญ่ครับพี่น้องนะครับคนน่ะ คือบ่ต้องห่วงครับบ่มันได้กินหญ้าหวานหญ้าอุดมสมบูรณ์ครับ ตัวนี้ชื่อค่ำพี่น้องนะครับ เบื้องหน้าเบื้องเขาครับ มันสิขี้ร้ายจักหน่อยเพราะว่าบ่ได้อาบน้ำบ่ได้แต่งเขาให้ผู้คือจั่งเหมือนควายผู้อื่นนะพี่น้องเนาะ อันนี้หมูหันก็แค่ปล่อยตามธรรมชาตินะครับแล้วก็ให้มันเล่นตมเล่นหยังไปนะครับ แต่ถามว่าตัวใหญ่ตัวอ้วนบ่ครับ สมบูรณ์คักอ้วนคักใหญ่คักนะพี่น้องนะครับ อันนี้คือควายสาวพี่น้องนะครับคืออีค่ำนะครับ พี่น้อง ถือว่าใหญ่อ้วนนะครับ มานี่มาเบิ่งอีคูนนะครับ ตัวนี้ผสมเทพมงคลไว้ครับพี่น้องอ่ารอผ่านรอบครับ กะ เทพมงคลนะครับ เอาไปผสมไว้นะครับทับโตจริงพี่น้องนะครับ ตัวนี้ตาเต็มแก้มจ้ำมีอ่องพร้อมครับตัวนี้นะครับ ตัวใหญ่ตัวสูงครับ สูงประมาณเกือบร้อยสี่สิบนะครับหันหันนั่นนะครับเพราะว่าวัดวัดขาหนาครับ ตัวนี้สีตัวสูงกว่าหมูในคอกครับพี่น้องนะครับ ประมาณร้อยสี่สิบนะครับ ตัวนี้สี ตาเต็มนะครับเต็มเป็น คนนะตาเต็มนะครับเต็มง่ายครับพี่น้องแก้มจ้ำนะครับ มีอ่องพร้อมพี่น้องนะครับ อันนี้เขาบ่ได้อาบน้ำบ่ได้ ทาเขาให้มันนะพี่น้องก็คือตัวนี้คือ อีคูนนะครับ จะเอาไปผสมเทพมงคลไว้แล้วครับพี่น้องนะครับ อันนี้มันกำลังกินหญ้าตัวนี้คือท่านกินน้ำครับท่านกินน้ำนี่ท้องแข็งรองก็นี่ครับพี่น้องนะครับ อันนี้คือ อ่า อีคูนพี่น้องนะครับ เนี่ยนะครับงามนะครับ ก็ถือว่าอ้วนนะครับหมูหันเลี้ยงเลี้ยงควายสีเลี้ยงอ้วนก็เลี้ยงงัวพี่น้องนะครับ ตัวนี้ นะครับ เจ้าบุญรอดนะครับ เจ้าบุญรอดนะครับตะกี้มาที่แรกนี่วายนะครับจอยจอยหน่อยๆครับมันนี่มาอยู่แล้วหมูหันนี่ขี่โผไผ่เนาะนะพี่น้องนะครับพอปล่อยใส่หญ้าหวานอิสราเอลครับ ป้าหญ้าหวานแล้วก็ปล่อยใส่ปลากล้วยเลยพี่น้องนะครับ เจ้าบุญรอดหมูหันนี่บ่ต้องห่วงครับตัวนี้มาอยู่ดีกินดีครับมีหมูมีพวกครับเจ้าบุญรอดนะครับ ก็ถือว่าต่อไปนี่ห้วย ถือว่าจะเป็นควายใหญ่ที่สุดใน คอกนี่ถือว่าเป็นตัวผู้ตัวเดียวครับพี่น้องนะครับ อนาคตข้างหน้านะครับจะ อันนี้คือเจ้าบุญรอดครับ ที่นี่ นี่ครับที่ซื้อมาใหม่สามแม่นี่ครับ คือเอ่อ แม่ลูกคู่นี้นะครับก็คือแม่ลูกแม่นะครับอ่า ตัวนี้ผมตั้งชื่อว่าคำแก้วครับ คือผมตั้งชื่อว่าคำแก้วนะครับอีคำแก้วนี่มีลูกแล้วสองตัวครับพี่น้องนะครับ เนี่ยนะครับเหตุผลที่ผมซื้อนะครับ มันก็บ่ได้งามดอกพี่น้องนะครับตามว่าถามว่ามันใหญ่บ่กันกับตัวซ้ำนี่แหละนะครับแต่ว่า หมูหันบอกว่ามันคือหนามันคือควายตัวเก่าที่ผมเคยเลี้ยงตอนเป็นเด็กน้อยครับ คือเขากับหนามันเนี่ยคือจังควายเฒ่าผม สมัยผมเป็นเด็กน้อยเลี้ยงควายนะครับสมัยตะกี้นะครับผมหักหลายนะครับ ผมเบิ่งแล้วลักษณะหนาลักษณะเขามันคือควายตัวเก่าของผมผมก็เลยซื้อนะครับ ถามว่าลูกมันตัวใหญ่บ่กับบ่ใหญ่นะครับแต่ว่า ก็เลยซื้อนะครับจริงๆหมูหันว่าซื้อแม่ลูกสองตัวนี้นะครับ มานี่ได้ห้อยได้ว่า เอาคือว่าเอาไปโหลดเท่าหนาสามตัวนะครับกับแม่กับลูกตัวนี้ท่านว่า ถ้าเอาตัวได้แม่ลูกคู่นี้นะครับบัดนี้ตัวลูกตัวใหญ่มันเนี่ยตัวนางเนี่ยตัวสาวนี่ก็สิขายบ่ออกมันเลยติดหลายโพดจังซี่นะครับ บอกไปบอกมาเลยบ่รู้ครับหมูหันตัดสินใจเอาเลยนะครับที่แรกกับตัวราคาคนส่งสิได้ถืออยู่นะครับ เอาไปเอามาราคาสูงกว่าเก่าอีกตั้งหลายพี่น้องนะครับเริ่มคิดครับที่แรกซื้อต่อสองตัวเสียราคาถืออยู่นะครับพอ เอาตัวนี้มาใส่น้ำนะครับ มันก็แพงอยู่พอตัวนี้มัน ตีราคาไปแล้วสองหมื่นกว่าบาทพี่น้องนะครับมันก็เลยถือว่าหมูหันก็เลยซื้อแพงอยู่นะครับ ก็แม่สาวตัวนี้ราคาสองหมื่นกว่าบาทนะครับหมูหันก็เลยเอ้าผมไปยังดอกคุณบอกว่าผมบ่มีเงินดอกผมมีเงินซื้ออะไรแค่สองตัวนะครับเพิ่นเลยว่าว่ายังติดหนี้ไว้ก่อนนะครับเพิ่นเสียใจหมูหัน เพิ่นก็เลยให้มาสามตัวเลยพี่น้องมาส่งฮอดที่นะครับ ขนส่งให้ฟรีพร้อมพี่น้องนะครับ เพิ่นอยากขายให้หมูหันนะครับ ก็เลยได้มาสามตัวครับ อันนี้คือ อ่าอีคำแก้วครับ ก็ถือว่า ต่อไปนี่หมูหันก็ ถ้ามันขึ้นแล้วนะครับก็สิทับเจ้าเทพมงคลนะพี่น้องนะครับ ตัวนี้คือคำแก้วนะครับ คำแก้วเนาะนะครับ เจ้าแม่นาคีนะครับ <laughs> อันนี้คือลูกคำแก้วนะครับลูกคำแก้วตัวเมีย อันนี้ลูกตัวแรกนะของคำแก้วพี่น้องอันนี้ตัวที่สองนะครับ หมูหันก็เลย เอาทายพี่น้องเบิ้งคักๆนะครับ หาหาเพื่ออยากซื้อตัวนี้ขายเลยพี่น้องเด้อเนี่ยตัวเมียนี่ขายอยู่เพราะว่าหมูหันซื้อมามันติดมือครับแพงอยู่นะครับ เพราะว่าที่แรกมันว่าสิซื้อแม่ลูกเพราะว่าแม่มันหนาคือควายตัวเก่าหมูหันครับพอนี้เพิ่นก็เลยหลงว่าหาหน้าขี้คร้านคนกลับให้เอาตัวนี้มานำพี่น้องนะครับ ถ้าอยากได้ก็ขายอยู่ตัวนี้นะครับเพราะว่ามันติดมือมาหลายโพดพี่น้องนะครับ เสียเงินไปขึ้นเพิ่นอยู่วันเสาร์นี้นะครับ <laughs> เอานะครับกับว่าเป็นหยังครับไม่คนซื้อกับว่าเป็นหยังผมก็สิเอาไว้นี่แหละครับ ก็ เดี๋ยวมันเห็นเบื้องตัวต่อไปพี่น้องนะครับหมูหันซื้อมาหลายตัวเด้ ครับอันนั้นอีคำอีคูณนะครับบักบุญหลอดนะครับ นี่ตัวนี้ครับซื้ออีหนุนครับพี่น้องนะครับ ตัวนี้ครับมันนั่นเป็นขีดตาครับมือว่านนี่หมูหันล้างน้ำเกลือให้แล้วนะครับ มันถึกยังบ่รู้นะครับแต่ว่า ก็เบิ่งแล้วมื้อนี้ขี้ตาบ่มีแล้วนะครับน้ำตาก็เซาไหลแล้วนะครับก็สิค่อยๆเซาไปพี่น้องนะครับ แต่เบิ่งลักษณะแล้วนะครับโครงสร้างนะครับ แม่ว่าตัวนี้สิใหญ่กว่าหมู่นะครับลักษณะโครงสร้างแล้วก็เนื้อหนังมันนะครับ อ่ายังเป็นผิวหนังยังเป็นสีเหลืองๆอยู่หนังดีอยู่พี่น้องนะครับ แล้วก็เป็นได้ใหญ่นะครับ คือหมูหันซื้อตอนนั้นตัวนี้คือซื้อตอนที่ท่านเนี่ยลงจากรถครับพี่น้องเออพ่อแม่น เมื่อนั้นวันไปร้อยเอ็ดนะครับไปซื้อร้อยเอ็ดเราก็บ่ได้ บ่ได้ท่านได้แจ้งนะครับไปงานพ่อค้าเวียดนามมานะครับพี่น้องนะครับไปงานซื้อน้ำเพิ่นวันนี้ตอนนั้นมันท่านได้แจ้งหมูหันตัดสินใจซื้อครับก็ซื้อมาแพงอยู่พี่น้องตอนนั้นมันท่านได้แจ้งก็คิดว่ามันสิโตใหญ่นะครับ แต่ว่าเบิ่งแล้วแม่ว่าบ่เป็นหยังดอกมันก็สิใหญ่อยู่เพราะว่ามันก็โครงสร้างดีอยู่เนื้อหนังดีอยู่ครับพี่น้องนะครับนี่นะครับ อันนี้ซื้อหนุนครับพี่น้องแม่ผมตั้งซื้อหนุนนะครับ เดี๋ยวจะน้อยถึงภารกิจก็คือที่ทายพยาธิให้ทุกตัวนะครับทายพยาธิให้ควายทุกตัวนะครับให้มัน เอ่อได้อ้วนนะครับเพราะตอนนี้ท่านได้ทายพยาธิทุกตัวอยู่นะครับ แม่บอกว่าหาหน้าควายบักเนี่ยบักบุญรอดเนี่ยบักบุญรอดผมเนี่ยต้องทายพยาธินะครับทายพยาธิแล้วมันก็สิ ไข่ขึ้นพี่น้องบ่รู้นะเพิ่นบอกว่า สมัยโบราณแม่เล่ากับพ่อใหญ่นี่เพิ่นเอาไข่กรอกควายหน่อยนะครับ ให้มัน ทายพยาธิออกจังซี่นะครับผมก็บ่เคยฮู้หรอกเป็นจั่งใดว่าเพิ่นกรอกคือว่าควายน้อยส่ำนี้ครับกรอกไข่ สองหน่วยนะครับมื้อต่อมาก็สิถ่ายพยาธิออกจังซี่นะพี่น้อง สมัยโบราณนี่พ่อใหญ่ผมเลี้ยงควายหลายตัวครับบัดนี้ควายน้อยมันเป็นขี้ตืกมันตาย เวลามันตายเพิ่นก็เอาไปเฮ็ดเบิ่งกับขี้ตืกเต็มโตจังซี่นะครับเพิ่นเลยว่าอยากให้มันรอดต้องเอาไข่กรอกครับที่นี่หมูหันก็สิมียาฉีดให้มันอยู่สินะครับ ก็คิดว่าบ่น่ามีปัญหานะครับ จังซี่นะครับก็สิกรอกยาถ่ายพยาธิให้นะครับ ก็เบิ่งแล้วนะครับก็ตัวนี้ มีควายเจ็ดตัวพี่น้องนะครับถือว่าเลี้ยงคราวเดียวพุดขึ้นมาหลายเติบครับ ก็คิดว่า ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ นี่เด้อพี่น้องตัวนี้ขายอยู่นะครับตัวนี้กำลังย่างไปนี่ครับหมูหันขายอยู่นะครับ อ่าพอดีมันติดมาราคามาแพงโพดครับพี่น้องนะครับ หันตีราคากับสองหมื่นกว่าบาทคนละครับเพราะว่า ไอ้ที่แรกหมูหันว่าสิซื้อแม่ลูกคู่นี้นะครับ บัดนี้บอกไปมาตกตกอันค่าล้มเพิ่นครับใจอยากได้นะครับผมอยากได้ครับบอต่อเลยพี่น้องนะครับซื้อเลยเอาเลยนะครับ ดีแน่มันเป็นเงินเซ็นพี่น้อง <laughs> เงินเซ็นเมียในหูนะครับหูผมถือด้าได้ครับ ก็สิฮู้วันนี้นะครับก็เลยว่าเอ้าบ่เป็นหยังดอกวันเสาร์นี้ก็เอาเงินไปจ่ายเพิ่นให้มันครบนะครับก็สิแล้วนะครับ แต่ว่าหันห้าได้ขายตัวนี้ออกก็สิพอดีบ่มีบ่ได้ขาดทุนหลายนะครับก็สิ พอดีหลายตัวเท่านี้ก็มีหนึ่งนะครับตัวหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัวพี่น้องนะครับเจ็ดตัว น่าบอกบุญหลอดนะครับ จะถือว่าหมูหันเลี้ยงข้าวเดียวมีควายเต็มคอกพี่น้องนะครับ มื้อนี้กำลัง หาเงินให้คอกควายอยู่พี่น้องเพราะว่าตอนนี้งัวกับควายอยู่นำกันครับงัวอยู่ข้างในควายอยู่โซนนอกครับก็เลย คิดว่าสิเฮ็ดคอกงามๆให้มันอยู่อยู่พี่น้องนะครับ ต่อไปนี่ผมสิเฮ็ดพัฒนาสายพันธุ์ควายใหม่ นะครับสิเอาควายไทยเฮาเนี่ยแหละไปผสมกับควายที่มันสายพันธุกรรมดีๆนะครับ ให้มันได้เป็นลูกตัวใหญ่ๆใหญ่ๆสินะครับให้มันหาทายได้ลูกตัวใหญ่งามๆแล้ว อาจจะได้ราคาดีก็ได้พี่น้องนะครับ เมื่อวานนี้นะครับพ่อใหญ่สำ พ่อใหญ่สำควายงามมาเบิ่งควายหมูหันพี่น้องนะครับเพิ่นว่า ก็มีพานอยู่ตัวหนึ่งเพิ่นว่านะครับตัวอีหนุนนะครับตัวหนึ่งกับอ่าอีคำเอออีอีคูนผมนะเพิ่นว่าอีคูนตัวใหญ่พี่น้องนะครับเพิ่นว่าเขาตาคนสองตัวคืออีหนุนกับอีคูนสินะครับ ตัวอื่นผมว่าเป็นควายธรรมดาบ้านเฮานี่แหละครับแต่ว่าหมูหันบอกว่า อ่าถึงสิเป็นควายบ้านบ้านเฮาก็ตามนะครับถ้าหามันได้พอพันธุ์ดี มันก็มีโอกาสที่ง่ายกันพี่น้องเรียกว่าถ้าเบิ่งลูกมันครับ ถ้ามันทรงลูกดีหมูหันก็สิได้ขายราคาดีกันครับพี่น้องนะครับ ตอนนี้หมูหันก็เลี้ยงอนุรักษ์ไว้นะครับให้ลูกหลานพี่น้องเขาได้เบิ่งนะครับเพราะว่า อนาคตข้างหน้านี่ครับผมรับรองว่าควายบ้านเฮาสิบ่เหลือแล้วนะเพราะว่า ผมไปตลาดนัดโคกระบือแต่ละหม่องนี่ครับ ตีห้าหกโมงนี่ได้แจ้งควายหมดแล้วครับพี่น้องนะครับสิซื้อได้ก็คือเนี่ยคือยังอินหนุนผมซื้อเนี่ยซื้อตอนท่านได้แจ้งจังซื้อได้นะครับมันสั่นบ่เหลือ บัดทีนี้ พอค้าเวียดนามเห็นหน้าผมนี่บ่พอใจที่พี่น้องเพราะว่าหัวผมมาซื้อดักหน้าเขาทีนะครับ เพราะว่าผมไปซื้อแล้วมันก็บอกกันว่าโอ้ย บางนี่มันมาซื้อควายดักหน้ากูก็เลยบ่ได้ซ้ำทีนะครับประมาณนี้ครับก็เลยคล้ายๆว่าเวลาไปถ่ายคลิปแต่เถื่อมันสิบ่พอใจหมูหันเพราะว่า ไปดักซื้อดักหน้าเขาสินะครับแต่ว่าหมูหันก็ซื้อไว้บ่อยากให้มันสูญพันธุ์นะพี่น้องเนาะหันตัวใดพองามๆพอเป็นตาเบิ่งแนวหันก็ซื้อไว้นะครับ บัดนี้มีแฟนคลับบอกว่าเอ้าหมูหันคือบ่ซื้อควายไว้แน่ผมสิมาซื้อต่อ เอ่อกะตอนที่ซื้อไว้ก็ซื้อได้อยู่ครับแต่ว่าสิให้หาตัวงามๆคืออย่างตอนนี้มันก็สิหายากเพราะว่าบางเทื่อเขาว่าทันเวียดนามครับพี่น้อง เวียดนามไปหมดนะครับเอาให้เบิ่งจุใจพี่น้องนะครับ กะสำหรับมื้อนี้ก็ให้พบพบปะกับพี่น้องแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวมื้อใดว่างๆที่มาไทยเบิ่งใหม่ว่าสิใหญ่ส่ำใดครับสวัสดีครับ